สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมหรือผมทุกท่านที่นะผมเข้าดูชมเนาะ นะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับน้องนะครับผม ช่องเล็กๆนะครับผมวันนี้เราก็ พาน้องนะผมมาเล่นน้ำนะครับผมก่อนจะไปทำงานแล้วก็แวะ ไปกินหญ้าก่อนนะครับผม ประมาณนี้ครับผมเพราะว่า ควานก็นะผมให้น้องได้อ่า ยืดเส้นยืดสายนะผมพูดแบบ ออกกำลังกายนะผม ก็เป็นเวลาที่เราก็จะนะผม ไปทำงานนะผมแล้วควานก็ต้อง พาน้องเดินนะผมไปทำงานนะครับผมแล้วก็ควานก็ จะแวะนะผมมาเล่นน้ำก่อนจะไปทำงานนะครับผม แล้วก็กินหญ้าก่อนนะครับผม เพราะว่าเป็นเวลาว่างของเรานะครับผมที่เราก็ต้อง เป็นแบบนี้นะครับผม น้ำลึกมากนะผมตรงที่น้องเคยเล่นนะผม มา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  มา ก็ประมาณนี้นะผม น้ำน้ำขึ้นเยอะนะผมฝนตกนะผมมามามานี่มามา มา แม่ มา ลึกมากนะผมน้ำนะผม แต่ควานไม่รู้ว่า <laughs> โซ่น้องหลุดหรือเปล่า <laughs> ที่ควานเอามาด้วยนะผมเพราะว่า ควาน การสะบัดนะผม <laughs> การการอะไรผมการอ่าคือเวลาน้องตื่นหรือว่าอะไรนะผมจะได้อ่า มีโซ่นะผมประคองไว้นะผมแน่ ประมาณนี้ผมแล้วก็ไปก็ถึงน้ำทะเลนะผมแป๊บเดียวนะผม มามา ถอยมามา ถอยมา พี่มา เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับผมมามา มา ดูนะครับ เล่นเยอะไม่ได้นะผม เดี๋ยวจะจะประมาณนี้นะผม นี่นะผม กับควานนะครับผมอืม ฮะ ฮะ โอ้ควาน ควานว่าจะ เนาะ ไปสามนึกว่าสี่โมงแล้วนะครับ โอ้ยเนาะ ควานเองนะครับผม มามา มา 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 ควานก็ไม่รู้ พอดีนะผมควานโบก็ไลฟ์สดนะครับผมแล้วผลไม้ ก็เหลือกี่ตะกร้าเนาะควานก็ไม่รู้นะครับผม ควานก็เลยบอกว่าอ่ะ เดี๋ยวควานจะอ่าพาน้องมาเล่นน้ำ นะผม เพื่อจะ เจอนะผม อ่า ใจดีนะผมคน <laughs> ผู้ใหญ่ใจดีนะผมที่ อ่า มาเล่นน้ำทะเลนะผม ประมาณนี้ผมให้ติปน้องประมาณนี้นะผม มามา ผมก็กินนะผมมา มา มา เดี๋ยวพาไปดูน้ำทะเลก่อนนะครับผม น้องจะ เขาเขาเรียกอะไรนะผม น้องจะแตกนะผม แตก ตรงอ่า ฟังกับพูดไม่ถูกนะผมช่วงขาหลังเนี่ยผม ช่วงง่ามขานะผมแตก แตกลายนะผมแตกลาย <laughs> ประมาณนี้นะผมขอเองเนาะ มันก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็จะถึงน้ำทะเลนะครับผม เพราะว่า ขวานออกมาปล่อยกินกว่าจะถึงนะผมที่น้องเล่นน้ำนะผม กว่าจะ อ่าควานถือโทรศัพท์นะผม ถ่ายคลิปได้นะผม ใช้เวลา นานนะครับผม ควานเป็นคนที่สมองนะผมช้านิดนะครับผม แต่อาจจะไม่ทัน นะผมอาจยังคิดอะไรไม่ออกนะครับ ประมาณนี้นะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นน้ำทะเลนะครับผม เราจะอยู่ตรงหาดหินลูกเดียวนะผมเวียนมั้ย ไปไม่ได้ลูกเขาจะมี นะผมรู้นะผม กั้นไว้นะผมเป็นที่ของ ส่วนบุคคลนะครับผม กับควานเนาะ ควานก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เป็นที่ของ ใครเนาะ ดูนะผม น้ำทะเลของเรานะผม นี่นะผม จะเป็น ที่นะผม มามา มา โอ้ ตอนที่ควานมาเมื่อกี้ คลื่นทะเลไม่แรงขนาดนี้นะผม แต่พอมาวันนี้เออมา ตอนนี้นะผมคลื่นแรงนะผม ควานก็ยังงงนะครับผม งงแบบไหนนะครับผม ตอนที่ควานมาดูก่อนนะผมมาดูอ่า แบบนักท่องเที่ยวนะผมคือชาวต่างชาติเขามา วิ่งเล่นไหมหรือว่า มีเดินไหมนะครับผม แล้วควานเองก็ ก็นะผม มาดูแล้วก็คลื่นทะเลนะผมไม่แรงนะผม ควานก็คิดว่าโรงแรมนะครับผม ที่เขา อ่าอยู่ใกล้ น้ำทะเลนะครับผม จะมีแขกลงมาเล่นน้ำนะผม ตอนที่น้องจะเดินไปทำงานนะผม แวะเข้าไปสักนิดนะครับผม เพื่อจะอ่า ได้คะแนนนิดหน่อยนะครับผม ประมาณนี้ผม แต่ถ้าคลื่นแรงแบบนี้นะผม สงสัยควานก็ต้อง นะผม <laughs> ก็ <laughs> แห้วเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะผม ก็ น้องก็ได้นะผมออกกำลังกายไปด้วยนะผม ได้เจอคลื่นทะเลนะผม ครับควานเองก็นะผม ได้พาน้องมาเดินเล่นเจอคลื่นแบบแรงๆหรือว่า ลมแรงๆนะผม ตอนที่น้องเล่น อ่ามาทำงานเนาะทำงานก็ต้องเจอแบบนี้นะผม เราก็จะได้ ฝึกน้องไปในตัว คือแบบให้น้องชินไปอีกนะผม เมื่อก่อนควานนะผม มาอยู่จุดตรงนี้นะผม กว่า พูดจริงนะผมกว่าควานจะ ปรับ น้องเสาห้านะผมให้เข้ากับ ทะเลนะผม หรือเสียงคลื่นนะผมพูดจริงนะผม จนควานแบบบางครั้งควานก็ร้องไห้นะผมคือ น้องเจอเสียงคลื่นแม่น้องก็ตื่นวิ่งนะผม พูดแบบง่ายๆก็ ควานดึงหูไว้นะผม ดึงหูไว้น้องจะลากควานไปนะผม ตอนที่ควานมา ก่อนโควิดนะผม จนควานแบบก็บางครั้งก็มีท้อนะผมเพราะว่า เรากลัวมาถึงเราทำงานให้ทางในในหัวไม่ได้นะครับผม ควานก็คิดว่า จะไปรอดหรือเปล่าเนาะ ควานก็ ในความคิดของควานควานจะเอาน้ำตาล น้ำตาลทรายนะผม ที่เป็นก้อนนะผมเป็นก้อนที่เขาเวลาชงกาแฟนะผม แล้วก็ลูกอมนะผมควานจะฝึกน้องไปนะผมให้น้องกินนะผม กินไปชินไปนะผม แล้วก็ควานก็ ฝึกไปในตัวของควานเอง <laughs> ก็เลยชินไปนะผมจน น้องไม่ตื่นนะผม กว่าจะฝึกอ่าเนาะ ฝึกได้นะผมจริงๆนะผมบางเชือกเขาก็ไม่ตื่นนะผม ไม่ตื่นแรงนะผมแต่เสาห้านะผมจริงๆนะผม ลงจากรถปุ๊บก็วิ่งเลยนะผมวิ่งเลยนะผม แบบควานก็ต้องดึงหูไว้นะผม จนควานบอกว่าถ้าไปเจอคลื่นทะเล น้ำทะเลน้องจะเป็นแบบไหนยังไงนะผม อันนี้ก็ สำหรับควานเองนะผมเพราะว่าเราเจอแล้วเราก็ พยายาม ฝึกน้องให้น้องชินนะผม ควานเองก็ต้องอ่า คิดแบบเลยนะผมถ้าว่าไม่ผ่านหรือว่าทำไม่ได้เราก็ อาจจะพาน้องกลับบ้านนะผมก่อนโควิดนะผม ก่อนที่ว่า น้องมาอยู่ใหม่นะผม เพราะเราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่า เราจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าคลื่นบางครั้งนะผมน้องไม่เคย ไม่เคยแบบได้ยิน หรือไม่เคยเห็นนะผมเพราะว่าน้องอยู่แต่แม่น้ำมูล แม่น้ำจืดเนาะบ้านของควานครับผม แล้วก็มาเจอเสียงคลื่นทะเลดังๆตุ้มๆนะผม บางวันก็ดังจนถึงที่ควานนอนนะผม น้องอาจจะ ไม่ชินหรือว่ายังไงนะผม ตอนนั้นนะผม ควานก็ แบบต้องสู้นะผม ต้องแบบอดทนนะผมแบบ ฝึกน้องนะผม แบบช่วงนั้นแบบทำงานแบบ ไม่ทำงานหนักนะผม แต่ควานนะผมต้อง ต้องทำให้ได้ผมคือว่าเรามาอยู่จุดตรงนี้นะผมเราต้องทำให้ได้นะผม เราต้องฝึกให้น้องให้ได้นะครับผม พร้อมที่จะทำงานให้ได้ทุกอย่างนะผม ทางเจ้าของปางนะผมไม่ใช่ว่า เรา มานั่งเล่นโอ้ยชมนกชมกา ชมทะเลประมาณนี้นะผม เราต้องฝึกน้องให้ชินไปด้วยนะผม ช่วงนั้นนะผมควานก็ กว่าจะฝึกได้ก็เวลาไม่เยอะนะผม ไม่ถึงเดือนนะผม อาทิตย์กว่าควานก็ นะผม น้องก็เริ่มชินไปนะผม ก็เหมือนมีกล้วยมี น้ำตาลนะผมน้ำตาลที่กินกับอ่ากาแฟเนาะเขาเขาจะเรียกน้ำตาล เป็นสี่เหลี่ยมนะผมที่เวลาชงกาแฟนะผมเขาจะหยอดใส่นะผม นั่นนะผมก็มีนะผม อ่า พี่ควานรุ่นก่อนเนาะที่เป็นพี่ของ เป็นรุ่นเป็นพี่ของควานนะผมไม่ใช่ แบบเขาอายุเยอะกว่าควานนะผมควานก็แกบอกควานนะผม แกบอกว่าอ่าเนาะจะมีน้ำตาลหรือลูกอมนะครับผมที่น้องกินนะผม จริงๆที่แกพูดนะผมก็ ของหวานน้องจะชอบนะครับผม พอควานฝึกก็ พาน้องนะผมลงเล่นน้ำทะเลได้จนน้องแบบไม่กลัวนะครับผม อันนี้ก็เป็น <laughs> เนาะ ในความคิดก่อนที่ควานจะมาอยู่นะผม ที่ควานบอกนะผม ทุกวันนี้น้องก็ชินนะผมน้ำทะเลเสียงคลื่นนะผม น้องก็ชินนะผม ประมาณนี้นะผม สำหรับควานนะครับผมก็ คลิปนี้นะผมมีโอนี้นะผม ควานก็จะปล่อยกินนะผมจนถึงฝั่งนู้นนะผม ฝั่งนู้นก็เป็นน้ำทะเลนะผม ควานก็จะปล่อยกินจนถึงประมาณสี่โมงนะครับผมควานก็ จะพาน้องไปนะผม ให้น้องได้กินนะผม อยู่บ้านก็นะผมอยู่ในที่พักเนาะก็ น้องก็อาจจะผูกไว้กับที่นะผมให้น้องได้มาเล่นมาเจอน้ำทะเลนะผม นิดๆหน่อยๆนะผมสำหรับควานเองนะครับผม แล้วก็ฝึกเป็นน้องฝึกน้องไปในตัวนะผมไปกับควานนะครับผม ประมาณนี้นะผมมา มาเชือกเดียวก็นะผมดีนะผมเพราะว่าเวลาทำงานเราก็ บางครั้งเราก็มาเชือกเดียวสองเชือกประมาณนี้นะผม แต่มาเชือกเดียวเชือกเดียวนะผมดีที่สุดนะผม เราทำงานนะผม เราก็คิดไม่ถูกนะผมว่า อ่าแขกเขาจะเรียกโปรแกรมแบบไหนเนาะ เดินรอบสวนหรือว่าจะลงน้ำทะเลเล่นน้ำทะเลประมาณนี้นะผมเราก็ ฝึกน้องไปในตัวพูดแบบง่ายๆนะผม ประมาณนี้ผมหญ้าเขียวๆนะผมก็ฝาก กดไลค์กด subscribe ให้กับเราด้วยผมช่องเล็กนะผม ช่องพลายเสาร์ห้าผม ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับเรานะผม ช่องเล็กนะผม คลิปนี้วิดีโอนี้ถ้าควานนะผมพูดไม่ดีประการใดควานก็ขอโทษไว้นะตรงนี้นะผม ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับ น้องนะผมน้องช้างนะผมก็ควานด้วยนะผม ดูนะผมกินเอากินเอานะผมเดี๋ยวเดี๋ยวยาวอีกนะผมประมาณนี้ ก็ สวัสดีครับ